ปันสุข สตอรี่ เรื่องราวดี ๆ ที่เราภูมิใจ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่อง
ชนนะครับตานำเรียนว่าบริบทของบ้านวังร่องหรืออำเภอหล่มสักเป็นบริบทที่ดินดำน้ำชุ่มราษฎร 80% ทำอาชีพเกษตร แต่ว่าปัญหาของเกษตรกรคือปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตสูง ราคาผลผลิตตกต่ำและที่สำคัญใช้สารเคมีเกินความจำเป็นทำให้เกษตรกรผมกล้าพูดได้เลยว่าเกือบทั้งหมดมีปัญหาด้านสุขภาพคือสารเคมีตกค้างในกระแสเลือดสูงมากปัญหาที่2คือปัญหาหนี้สินเพราะทำการเกษตรไม่คุ้มทุนครับ
ทำเคมีนั้นมันไม่มีรายได้นะครับมันมีแต่รายจ่าย
โดยการเริ่มต้นนะครับที่ผมทราบถึงปัญหาของเกษตรกรคือนำเรียนว่าเกษตรกรไทยเก่งให้ทำอะไรทำได้หมดแต่สิ่งที่เขาไปไม่ถึงดวงดาวหรือไม่ถึงจุดหมายก็คือทำการตลาดไม่เป็นผมเลยศึกษาหาองค์ความรู้เรื่องการบริหารจัดการตลาดการบริหารจัดการกลุ่มและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมายึดปฏิบัติภายใต้หลักการทรงงานของในหลวงมาบริหารจัดการกลุ่มร่วมกับภูมิปัญญาชาวบ้านและวิถีชีวิตชาวบ้านสร้างวิถีชีวิตของชุมชนให้เป็นอาชีพที่มั่นคงคู่กับตลาดนำการผลิตครับ หลังจากนั้นเราก็มารวมกลุ่มเกษตรกรที่มีหัวใจอินทรีย์และพร้อมที่จะปฏิบัติตามแนวทางของกลุ่มคือปลูกแบบอินทรีย์มีใจเป็นที่ตั้งยึดมั่นคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้พันธกิจ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตั้งแต่การผลิตการพัฒนาผลผลิตการตลาดจนกระทั่งการบริหารจัดการกลุ่ม เราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ ปัจจัยการผลิตซึ่งทางสมากลุ่มเราแล้วก็สมาชิกก็จะสามารถผลิตปุ๋ยหมักไว้ใช้เองโดยได้รับองค์ความรู้มาจากสำนักงานพัฒนาที่ดิน พร้อมกันนี้สารป้องกันกำจัดแมลงสารชีวพันธุ์เราก็สามารถผลิตขึ้นและขยายเชื้อได้เองทำให้มีความมั่นใจในที่มาของปัจจัยการผลิตเบื้องต้น รวมถึง การดูแลและรักษาแปลงเราก็ใส่ใจทุกขั้นตอนไม่ว่าการเตรียมดินการบำรุงดินและก็การ รักษาดินให้ดินมีคุณภาพที่ดีเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชผักอินทรีย์ที่ทางกลุ่มเราส่งเสริมให้สมาชิกปลูกและผลิตเพื่อจำหน่ายให้กับกลุ่ม52ชนิดผักครับคือทางวิสาหกิจชุมชนของเราก็ใส่ใจทุกกระบวนการในการผลิตนะครับตั้งแต่ในแปลงจนกระทั่งถึงการรวบรวมแล้วก็นำมา ล้างตัดแต่งเพื่อคัดบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ได้คุณภาพผักที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า เป็นผักพื้นบ้าน ผักปังแต่พอเข้าสู่บรรจุภัณฑ์แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ และที่สำคัญเราใส่ใจคือการตรวจสอบย้อนกลับครับ เรามีรหัสของกลุ่ม รหัสของสมาชิก ไว้ทุกแพ็คสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าว่าซื้อผักจากวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่องของเราไปแล้ว จะได้ผักที่มีคุณภาพ ปลอดภัยจากสารเคมี และที่สำคัญครับ ดีต่อสุขภาพสร้างความสุขกายสบายใจให้กับผู้บริโภคครับ มีความสุขทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
มั่นใจครับ
แม่ฮัศนีมาวงค่ะ ปลูกผักอินทรีย์ค่ะหนึ่งงาน100,000ค่ะ ปลูกหลาย ๆ ชนิดค่ะ อาทิตย์หนึ่งสามครั้งตัดค่ะ ตัดให้ครบ 20 ชนิด ชนิดละ1 กิโลเราก็ได้ตังค์แล้วค่ะ กินด้วย เหลือเราก็ขายสุขภาพก็ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายประยูรทองวันครับสมาชิกของกลุ่มผักอินทรีย์บ้านวังร่อง นะครับ ในด้านราคามันเราก็มีราคาประกันทั้งปี ราคาเรามันก็แน่นอนครับในการปลูกผักอินทรีย์นี้นะครับ ก็มีรายได้ที่ดีที่สุดนะครับ ในการที่ผมปลูกมา ช่วงอายุมากๆแล้ว ตอนนี้ผมอายุ 68 ปีนะครับ ใน 100 สตางค์เราลงทุนไป 20 สตางค์นะครับ เราได้ 80 สตางค์แปลว่ารายได้ดีมาก นะครับ ต่อปีก็ คงจะไม่หยุดละปลูกก็คงจะทำอินทรีย์ไปจนกว่าจะทำไม่ได้ทำไม่ไหวนะครับ ครับรายได้ดีมากครับสำหรับผักอินทรีย์
หลังจากกลุ่มที่ของเราสามารถบริหารจัดการภายในกลุ่มได้แล้ว เราก็แบ่งปันให้กับชุมชนโดยทางกลุ่มของเราเป็นศูนย์การเรียนรู้ในด้านองค์ความรู้ในด้านต่างๆทำให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานที่คณะศึกษาดูงานจากในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์และต่างจังหวัดเข้ามาศึกษาดูงานอยู่เป็นประจำ
เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนเกิดจากการปันสุขที่เริ่มต้นจากหัวใจของเรา
ปลูกผักอินทรีย์ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น สุขกายที่มีสุขภาพที่ดี สุขใจที่มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ
และนี่ก็คือที่มาของคำว่า ปันสุข สตอรี่
จากผักสู่สุขภาพ จากใจสู่ชุมชน ไทยหล่มปันสุข ทุกคำ ทุกครัวเรือน
และนี่คือเอาไม่